Good morning ยามเช้านะคะเพื่อนๆ <coughs> ก็เนื่องจากเราเนี่ยไม่เคยเนาะที่จะมาค้างที่จังหวัดอยุธยานะคะ เพราะเป็นจังหวัดที่ใกล้บ้านเราอะเนาะ ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศยามเช้าของสถานีรถไฟ อยุธยามาฝากเพื่อนๆนะคะ ก็เป็นฝีมือการถ่ายของแฟนโอแหละ เพราะว่าแฟนโอเนี่ยเป็นคนที่ตื่นเช้านะคะ แล้วก็ชอบไปเที่ยวตามตลาดเที่ยวดูวัฒนธรรม แล้วก็หาของกินในตลาดอร่อยๆนะคะ ก็ในโรงแรมบุฟเฟ่ที่ไหนๆก็เหมือนกัน เวลาโอไปเที่ยวที่ไหน ถ้าเป็นท้องถิ่นบ้านเราเราก็จะไปสรรหากินอาหารที่แบบเป็นของพื้นถิ่นเนาะ นะคะ ก็เลย ไปตลาดแถวนั้นก็เลย แวะเก็บภาพบรรยากาศสถานีรถไฟจังหวัดอยุธยามาให้เพื่อนๆค่ะ วันนี้ก็อาจจะอยู่อยุธยาอีกสักครึ่งวันนะคะ ก็เดี๋ยวไปตามชมกันเนาะ
ฮัลโหล ออกมาจากโรงแรมแล้วนะคะ ก็ ตัวโอยังไม่ได้กินอะไรเลย แวะมาเที่ยวที่นี่ก่อน หมู่บ้านญี่ปุ่น นะคะ สมัยก่อนอยุธยาก็มี ชนชาติหลากหลายมาค้าขายกันนะเนาะเขาก็เลยมีหมู่บ้านของเขา อันนี้ต้องซื้อตั๋วนะคะ ซื้อตั๋วเข้าชม โอเค ถ้ามีอะไรสวยๆ เดี๋ยวก็จะเก็บบรรยากาศมาให้นะจ๊ะ ทางเข้าก็จะเป็นอย่างนี้ แต่วันนี้อากาศดีนะคะ ไม่ร้อน ประมาณ 20 องศา สำหรับเมืองไทยก็กำลังสบายๆเนาะ หมู่บ้านนี้เขาก็จะมีแบบเหมือนอาคารนิทรรศการ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่าง กษัตริย์ไทยกับ ญี่ปุ่นเนาะ เราดูแต่ญี่ปุ่นก็พอ กษัตริย์ไทยรู้อยู่แล้วนะคะ
การค้าที่รุ่งโรจน์ของกรุงศรีอยุธยาได้ต้อนการค้าขายกับเรือเดินทะเลจากดินแดนเส้นของโลกที่น่าสนใจ เรือเดินทะเลเหล่านี้ไม่ได้นำเฉพาะสินค้ามาเท่านั้น แต่ยังนำเครื่องรางต่างชาติต่างศาสนา มายังดินแดนแห่งนี้ให้เป็นจำนวนมาก วัฒนธรรมหลากหลายฟูฟลอยขึ้น
เนี่ยชุดอย่างเงี้ย ก็สวยดี
ส่วนสินค้าและวัฒนธรรมจากกรุงศรีอยุธยาเองก็ได้เดินทางไปสู่โลกภายนอกเช่นกัน
ชอบ ดูเก่าๆดีเนาะ นี่บรรยากาศด้านนอกก็จะติด แม่น้ำเจ้าพระยาอีกเหมือนกัน เรือก็จะวิ่งไปวิ่งมา สมัยก่อนเขาก็ค้าขายกันเนี่ยทางน้ำ แต่ก็ดีหน่อยนะคะวันนี้อากาศไม่ร้อนมาก เดินได้สบายๆ อ๋อวันนี้เป็นวันไหว้ของ ตรุษจีนนะคะ ก็เดี๋ยวอาจจะแวะไหว้หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ไหว้ในที่เนี้ย ก็มันเป็นวันสำคัญของเราเนาะ เราก็มาไหว้พระ ไม่ได้ดวงตกนะคะ สุขภาพร่างกายก็แข็งแรงดีนะคะ แล้วก็จะเฮงด้วยซ้ำไป แต่ว่า เราจะเฮงยังไงเราก็ไม่จำเป็นต้องอธิบายเนาะ ไม่จำเป็นต้องบอกใคร พูดไปว่าเฮงเรื่องอะไรเดี๋ยวก็มีคน กีกระพือข้ามทวีปอีก ออกยาญี่ปุ่น ออกยาญี่ปุ่น สมัยก่อน โอ้ยถ้าต้นโพนี่ใหญ่ใหญ่ นี่ต้นโพ แล้วก็ริมน้ำเจ้าพระยา สมัยก่อนคงจะกว้างใหญ่มากอะเนาะแม่น้ำเนี่ย เพราะว่ามีเรือ สินค้านำเข้ากันมาขาย ก็เป็นบริเวณรอบๆนะคะ อ๋อโอก็ใช้โอกาสนี้ดูวิวไปด้วยแล้วก็คุยเล่นกับเพื่อนๆไปด้วยตรุษจีนนะคะ ก็ซินเจยุอีซินนี้หัวชายนะคะสำหรับวันตรุษจีน ของปีนี้นะคะ ให้เพื่อนๆฝ่ายพวกเรามีแต่ความสุข ความเจริญ กิจการรุ่งเรือง ร่ำรวยเงินทอง เฮงเฮงปังปัง หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วย แข็งแรงดีที่สุดนะคะ โอ้ก็แข็งแรงดี จริงๆก็ไม่มีอะไร ต้นปีที่แบบบางทีไอ้พวกที่เป็น stalker ตามส่องอย่างเงี้ย บางทีเห็นเราก็ยอมรับความจริงไม่ได้อยู่ดีอะว่าแบบว่าป่วย แค่ป่วยธรรมดา คือโอ้ป่วยแค่เป็นหวัด เป็นไข้หวัด แล้วเราก็ไอจามเนาะ แล้วมันก็เกิดอาการตะกอนในหูเนี่ย ในหูคนเราเนี่ยมันจะมีตะกอนใช่ไหมคะ ตะกอนก็เลยแบบหลุดขึ้นมา พอหลุดขึ้นมามันก็เกิดอาการบ้านหมุนแค่นั้นเอง แต่ว่าแฟนอ่ะเป็นคนแบบว่าเขาเห็นเราแข็งแรงมาตลอดไง แล้วพอเห็นเมียอุ้ยบ้านหมุนตกใจ <laughs> รีบพาเข้าโรงพยาบาลก่อนเลย ก็เลยได้เห็นเป็นภาพที่ไปนอนโรงพยาบาลนั่นแหละนะคะ แล้วรักษาให้คุณหมอจับหมุนแค่ ครั้งเดียวเองก็หายแล้ว นะคะ สุขภาพร่างกายยังแข็งแรงดีจ้า นะคะ แล้วก็แถม ต้นปี วันก่อนวันเกิดอะไรก็เฮงเฮง เฮงจริงๆนะ แต่เราไม่บอกว่าเฮงเรื่องอะไร <laughs> เดี๋ยวมีคนหีสั่น ไม่เอาดีกว่า รอบๆก็จะมีแค่นี้แหละ ไม่มีอะไร ก็เหมือนเป็นสวนสาธารณะให้เราเดินเล่น ต้นไม้เยอะ สวยสะอาด ก็แค่นั้นนะคะ สำหรับช่วงเช้าก็น่าจะมีเท่านี้ ว่าปกติโอไม่ค่อยได้มาเที่ยวอยุธยา ถ้ามาก็คือมากับเพื่อน มากินข้าวแล้วก็ มาตอนนั้นที่ว่าละครเรื่องอะไรอ่ะ บุพเพหรือพรหมลิขิตอะไรนี่แหละกำลังดังๆเนาะเขาก็มาเที่ยวกัน ก็มาเที่ยวแล้วก็ไปกลับมันก็เลย เราก็เลยเที่ยวได้ไม่ทั่วนะคะ มาครั้งนี้มากับแฟนก็จะ ชิลๆสบายๆก็เรื่อยๆ โอเคนะคะสำหรับ สถานที่นี้เนาะก็น่าจะมีอยู่เท่านี้นะจ๊ะ ว่าจะเดินออกไปก็ต้องเดินเข้ามาอีกนะคะ ก็เป็นประวัติอย่างที่เราเคยดูในละครนะเนาะ ท้าวทองทองกีบม้า หรือตองกีมานั่นแหละ เป็นลูกครึ่งคนที่ขนมคิดค้นขนมเนี่ยพวก ทองหยิบทองหยอดฝอยทองอะไรพวกนี้ ได้ออกจริงๆแล้ว วนมาถึงทางออกแล้ว <laughs> แต่เราคนเคยเที่ยวญี่ปุ่นของจริงมาแล้วก็จะรู้สึกเฉยๆนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็โชคดีที่ ไม่ร้อนนะจ๊ะ โอเคค่ะ มาอีกที่หนึ่งนะคะ มาอยุธยานะไม่ต้องอะไรหรอกค่ะเพื่อนๆ ก็นี่แหละ วัดเก่าโบราณสถานอะไรประเภทนี้นะคะ นี่วัดใหญ่ชัยมงคลนั่นเอง ก็มาบ่อยนะคะ เขาก็ อนุรักษ์เอาไว้ก็ดีเหมือนกัน นักท่องเที่ยวก็เยอะครับ วัดใหญ่ชัยมงคล มาเที่ยวอยุธยานะคะ ไม่ไปวัดก็ไม่ได้เนาะ เขาก็จะมีแต่วัดให้เราได้ชม โอเค โอพาเข้ามาในอุโบสถนะคะ พระ วัดใหญ่ชัยมงคล เสียงดังไม่ได้ โอเค กราบพระไปด้วยกันนะคะ วันนี้วันเฮงๆเนาะ วันไหว้ วันตรุษจีน นะคะ คนไทยเชื้อสายจีน เมื่อวานก็ วันจ่าย วันนี้วันไหว้นะคะ ก็ได้มาไหว้พระด้วยกันนะคะ ก็อย่างที่โออวยพรนะคะ ให้พวกเรา ฝ่ายเรานะคะ ที่คิดดีทำดี นะ ไม่เบียดเบียนใครนะคะ ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน กิจการค้าขายร่ำรวยรุ่งเรืองนะคะ
ออกมาจากโบสถ์ ก็บรรเลงเลยนะคะ บรรยากาศแก้บนเนาะเขาก็มาแก้บนกัน แก้บนด้วยกลองยาว ลำกลองยาว อ้อมมาด้านนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น เจดีย์นะคะ ที่เป็นไฮไลท์ของวัดใหญ่ชัยมงคลนี่แหละ ที่คนจะเดินขึ้นไปกันนะคะ ซึ่งโอ้ไม่เดิน <laughs> เพราะว่าบันไดน่าจะชันมาก แต่ว่าเขาอันนี้เขาทำใหม่แล้วนะ เขาบูรณะใหม่แล้วนะ อันนี้เหมือนเขา ถ้าเป็นแบบของดั้งเดิมจริงๆ น่าจะไม่ได้เหลือซากอะไร ให้เราเห็นสักเท่าไหร่ น่าจะยุบลงกับพื้นหมดแล้วแหละ แต่ว่าอันนี้เขาก็ บูรณะปฏิสังขรณ์ให้มันดู บูรณะปฏิสังขรณ์ให้ดูเก่านะคะ ไปแล้วแฟนออกไปแล้ว เชิญท่านเถอะค่ะ ฉันไม่ขึ้น นะคะ วันนี้วันดีมากเลยอะ เมื่อวานก็เป็นวันดีวันสำคัญของเรานะคะ แล้วก็ได้ไหว้พระในที่ที่ตั้งใจอยากจะไหว้นะคะ ไปเบิกทรัพย์ขอพร นะคะ วันนี้ก็เป็นวันไหว้ ก็ได้มาไหว้ด้วยกัน ให้เพื่อนๆได้ดูบรรยากาศ เพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศเนาะ ที่เห็นแล้วก็คิดถึงบ้านเรา ก็ชมบรรยากาศไปด้วยกันนะจ๊ะ
โอเคสำหรับ งานสายวัด <laughs> ก็น่าจะ ที่วัดนี้แหละมั้ง <laughs> โอไม่กล้าพูดแล้วเพราะว่าเดี๋ยว เกิดมีแผนอะไรอีกเพราะแฟนโอก็จะเป็นคนอย่างเงี้ยชิวๆเดินไปทั่ว เที่ยวไปทั่วนะคะ ไม่รู้ว่าเดี๋ยวจะพาไปไหนอีกแต่ว่าที่แน่ๆนี่ใกล้เที่ยงแล้วเดี๋ยวต้องพาไปกิน อยุธยาก็ต้องมากิน ขนมจีนหรือไม่ก็ก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะเดี๋ยวไม่รู้ว่าจะเป็นเมนูอะไรก็ติดตามกันไปนะจ๊ะเพื่อนๆนู่นแฟนโออยู่บนนู่น <laughs> ให้ดูบรรยากาศรอบๆนี่เขาบูรณะแล้วนะคะแต่บูรณะให้มันดูเก่าๆนั่นแหละ พระก็ถ้าเป็นพระจริงไม่น่าจะสมบูรณ์ได้ขนาดนี้นะ อยู่มาหลายร้อยปีน่าจะละลายไปบ้างแหละ <laughs> อันนี้เขาก็บูรณะขึ้นมาใหม่ ก็ให้เราเห็นบรรยากาศสมัยก่อนนะก็คงจะเป็นแบบนี้ แต่ก็สมชื่อนะคะวัดใหญ่ วัดใหญ่จริงๆ ท้ายแล้วมาอยุธยาก็พลาดไม่ได้นะคะร้านดัง ขนมจีนต้นกามปูอโยธยา ซึ่งโอก็เคยมานะมากับเพื่อนๆ โอเคนะคะขออนุญาตขอตัว กินข้าวก่อนนะจ๊ะ มาแล้วนะคะสำหรับร้านนี้ก็ไม่พ้นขนมจีนเนาะ ขนมจีนอันนี้เป็นน้ำเงี้ยวแฟนอยากกินอันนี้เป็นน้ำพริกนะคะ อันนี้เป็นน้ำยาปูก้อนเพิ่มพิเศษนะคะส่วนโอสั่ง ข้าวซอยเฉย พร้อมกับวิว นะคะ
หมูจ๋า
ผักเราก็ไปหยิบเอง
ที่พี่สั่งกาแฟไปอ่ะไม่รู้เขามาส่งข้าวมากี่ทีดูให้หน่อย
เมนูกินเล่นนะคะพริกทอด พริกทอดไส้หมู ตบท้ายด้วยขนมหวานนะคะอยากกินข้าวเหนียวดำแต่ว่าวันนี้ข้าวเหนียวดำไม่มีมีเฉพาะวันเสาร์ ก็เลยจัดเป็น บัวลอยทรงเครื่องมา ส่วนแฟนเขาก็สั่งกล้วยเชื่อม ใช่ไหม <laughs> โอเคนะคะถ้ากินข้าวไม่กินหวานสันดานไพร่ ต้องให้ครบนะจ๊ะ ทานข้าวเสร็จแล้วนะคะวันนี้เราก็มาเยี่ยม พ่อเพิ่ม พ่อเพิ่ม ลูกอยู่ไหนลูก ลูกพันทิพย์อยู่ไหนคะ ลูกพันทิพย์อยู่แลมโก้เหรอ ไม่มาหาพ่อเพิ่มเลยเหรอ นะจ๊ะ วันนี้ก็มาต่อกันนะคะ น่าจะเป็นวัดสุดท้ายที่เราตั้งใจจะมานะคะ หลวงพ่อทันใจ หลวงพ่อทันใจ วัดกลางคลองสะบัวนะคะ
ชื่ออะไรนะ กำไร
อ๋อกำไรเหรอ ชื่อกำไรเหรอลูก
กำไร ทาน กินกล้วยเหรอ
ใส่สีแดงมา
ไม่เกี่ยว
คงไม่ อะไรหรอกเนาะ
กำไรกินจนอิ่มเลยนะ
ผอมนะ ถือว่าผอม
ผอมเหรือล่ะไม่ผอม
ผอมหรือว่าแก่
อายุเยอะกำไร
กำไร อุ้ยตาย ชื่อดีด้วย ชื่อดีจริงๆเลย แม่ได้กำไร พ่อได้กำไรแล้ว ปึ๊บ ฟันน่ากลัวเว้ย สัตว์เขียวเอื้อง นึกว่าชื่อเพิ่ม
ชื่อกำไร
ชื่อกำไรเหรอ ตอนแรกเห็นหน้านึกว่าเพิ่ม นอนกินเลยวะ ไม่ลุกเลยนะ ดูจะขายมา
ดูกันด้วย
กัดออก
นะ
ฉลาดจะตาย
เออใช่กัน
ก็เขาหลังก็อย่าไป
ไม่ไปดูเขาจะกินไปด้วย จริงๆมันก็สัตว์พวกนี้มันก็เคี้ยวได้หมด
เหนียวเหนียว กัดไม่ขาด ไม่เอาออกให้มา ไม่เอาดีกว่า ฟันเสียว
อืม
อ่ะ นึกในใจ ทำไมไม่แกะให้ด้วยวะทำไมไม่ปอกให้ด้วย แต่โอเค เข้าไป ไหว้พระ ได้กำไรทันใจจริงๆ โอ้ว่ายออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ กำลังจะกลับแล้ว ไม่แน่ใจ ไม่กล้าบอกว่าจะจบคลิปที่เจ้าเพิ่มนี่หรือเปล่า เจ้ากำไรนี่หรือเปล่านะคะ ไม่รู้จะต้องไปไหนต่ออีกหรือเปล่า แต่คิดว่าน่าจะค่อยๆขับรถกลับบ้านแล้วแหละ นะคะ ถ้าจบคลิปนี้ก็คือคลิปนี้นะคะ จบท้ายด้วย เจ้ากำไรนะคะ โชคดีมากเลยปีนี้ เพิ่งได้รับข่าวดีมา ก็มาเจอกำไรเลย <laughs> นอนไม่ยอมลุกเลยเนาะ